สวัสดีครับ วันนี้มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ง่ายๆ สไตล์ครูวัยเก๋ากันอีกเช่นเคยนะครับ วันก่อนนี้อบรมกับครูอภิวัฒน์สอนสร้างสื่อ ในการทำ Podcast นะครับ เป็นการสนทนาระหว่างคนสองคนด้วย Google AI Studio ก็เลยบังเอิญนะครับ ได้เรียนรู้เทคนิค ในการใช้ข้อความ การสนทนาระหว่างคนสองคน โดยใช้เวลาแค่ ไม่ไม่นานเนาะนาทีเดียวเราก็ทำได้ละ เดี๋ยวลองมาดูนะครับว่าเราจะประยุกต์ใช้ Google AI Studio ในการสร้าง Podcast ได้ยังไง เดี๋ยวเราเริ่มต้นจาก ตัว ChatGPT เลยนะครับ เราเข้า ChatGPT เนาะ นะครับ เราเลือก ChatGPT ตัวนี้นะครับ แล้วเราก็ลงชื่อเข้าใช้ เดี๋ยวเราจะเริ่มตั้งแต่ต้นเลยเนาะดำเนินการต่อด้วย Google นะครับ เลือก Gmail ที่เราต้องการ คลิกถัดไป พอเราเข้ามาสู่หน้านี้เสร็จแล้วนะครับเราคือเราจะเอามีเนื้อหาเนาะที่เราจะทำเป็น PowerPoint ก่อน พอเป็น PowerPoint ปุ๊บแล้วเราจะไปทำ Podcast อันนี้ผมเอาไปใช้ในประกอบในรายวิชาที่ผมสอนอยู่นะครับ แล้วก็เขียนตำราด้วยเนาะ เราคลิกเพิ่มรูปภาพและไฟล์เนาะ คลิกเพิ่มรูปภาพและไฟล์ เดี๋ยวเราไปเอาตัวนี้ผมเอา Podcast บทเรียนที่หนึ่งเป็นไฟล์ Word นะครับ คลิก Open อืมเป็นเนื้อหาบทเรียนที่หนึ่งนะครับ เราก็บอกว่าช่วย สร้างไฟล์ ช่วยสรุปนะ ช่วยสรุปเนื้อหาบทเรียนที่หนึ่ง อืม ค่อนข้างละเอียดหน่อย แล้วทำเป็น สไลด์ ใน PowerPoint อืม จำนวนประมาณ ยี่สิบ สไลด์อ่าอย่างนี้นะครับ ช่วยสรุปเนื้อหาบทเรียนที่หนึ่งค่อนข้างละเอียดหน่อยนะครับแล้วทำเป็นสไลด์ใน PowerPoint จำนวนประมาณยี่สิบสไลด์เราก็ปึ๊บเลย นะครับเดี๋ยวเราก็ลองให้เขาวิเคราะห์เนื้อหาก่อน อ่าเขาวิเคราะห์เสร็จแล้วนะครับนี่โครงร่างสไลด์ยี่สิบสไลด์นะครับ ความนำ การวิเคราะห์ข้อมูล อืมเราบอกว่ามันเนื้อหามันไม่มันไม่ใช่ ช่วยสรุป เนื้อหาเนื้อหา ในรูปแบบ ของบทความ นะ ในแต่ละสไลด์ นะครับ อืม บางทีเขาจะย่อๆมาให้เนาะ นะครับนี่เราก็ต้องบอกว่าโอเคอ่าให้ละเอียดหน่อยเป็นรูปข้อความแบบนี้อ่าพอได้แล้วนะครับ นะบางทีเรามันขึ้นอยู่กับเราที่เราจะเขียนพร้อมนะถ้าไม่ตรงกับใจกับเราเนี่ยเราก็ให้เขาช่วยนั่นใหม่ นะครับโอเค อ่านะโอเคนะได้เนื้อหาดีขึ้น นะครับอ่าให้ช่วยสรุปในแต่ละสไลด์โอเคนะ อ่า <coughs> ทีนี้ผมก็จะเอาไว้เนื้อหาตัวนี้นะครับสไลด์เดี๋ยวช่วยบันทึกเป็นไฟล์ PowerPoint ช่วย จัดทำ เป็น ไฟล์ PowerPoint พร้อมกราฟิกและรูปประกอบด้วยนะนะเดี๋ยวเราลองดูนะครับ ปึ๊บอ่า บอกช่วยจัดให้เป็นไฟล์ PowerPoint พร้อมกราฟิกและรูปประกอบด้วย โอ้โหก็จะดีเนาะ เดี๋ยวดูนะครับว่า AI ของ ChatGPT จะทำได้ สุดยอดขนาดนั้นเชียวเหรอ เราก็รอสักครู่อ่านะจำนวนยี่สิบสไลด์ เออเราก็ดาวน์โหลดเก็บไว้เนาะตัวนี้นะครับ โอเค พอเราดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราก็ copy ไว้ก่อนเนาะ copy ไว้ก่อน ครับ copy เป็นไฟล์ใหม่ อ่า copy เนื้อหาเอา ต้อง copy เนื้อหาตัวนี้เนาะ ปึ๊บ อ่า copy เนื้อหาเราได้เนื้อหาทั้งยี่สิบสไลด์ละนะครับ ทีนี้เราก็จะบอกเขาว่าช่วย ข้อมูลนี่นะ นะครับ ผมก็บอกว่าขอข้อมูล สำหรับการทำ Podcast คุณสนทนาโดยผู้ชายชื่อสมชาย ผู้หญิงชื่อนิดานะ โดยเนื้อหา ที่ สนทนากัน ให้ตรงกับ เนื้อหา ของ แต่ละ สไลด์ ด้วยอ่านะขอเนื้อหาสำหรับการทำ Podcast สนทนาระหว่างสองคนชื่ออะไรเราบอกเขาด้วยนะผมบอกชื่อสมชายผู้หญิงชื่อนิดาโดยเนื้อหาที่สนทนากันให้ตรงกับเนื้อหาของแต่ละสไลด์ด้วยนะครับ โอเคแล้วก็ไปเดี๋ยวดูนะครับ อืม เราก็ปึ๊บมาเลยอ่าเห็นไหม สมชายนิดาสมชายนิดา อ่าบทสนทนา จำนวนสิบ สิบ อ่า สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า โอเค ยี่สิบ สไลด์ อ่า เราก็ copy ไปนะครับ copy ไปวางใน Word ไปวางเดี๋ยวเราก็เปิดอันใหม่ก็แล้วกันนะครับ จะได้ไม่ซ้ำกันเนาะ อ่า พอเราได้ตัวนี้มานะครับ พอเราได้ตัวนี้มาแล้ว ก็ทำงี้เลย เดี๋ยวเราลบตรงนี้ออกก่อนนะครับปึ๊บ ให้เหลือเฉพาะเนี่ย สมชาย เดี๋ยวนะ แต่เราก็ยังคงไว้เนาะ เวลาเราไปอธิบายนะครับ สมชาย โอเค ผมขยายตัวสอนหน่อย ปึ๊บ อ่า นะครับ แล้วก็เราก็ลบตรงนี้ออกไป อ่า นะครับ เราก็ลบออก ลบออกไป อ่า ลบออกไปนะครับ ปึ๊บ สิบสาม อ่า ออกไป ให้เหลือเฉพาะชื่อเนาะ ครับ โอเค อันนี้ก็พอละ อ่า เมื่อเราได้เสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็ copy นี้ไปเลยนะครับ copy ทั้งหมดเลยนะ อ่า เดี๋ยวดูว่าจะเกิด อ่า อ่า เรา copy ไว้ก่อนก็ได้เนาะ อ่า หรือมา copy ทีหลังก็ได้ ทีนี้เราก็จะไปเข้า พอเราได้ตัว podcast มาแล้ว ตัวที่เป็นข้อความมาแล้วนะครับ เราก็จะไปเข้าตัว นะ เราไป search หาคำว่า Google AI Studio ตัวนี้นะครับ Enter เข้าไป อ่า แล้วก็คลิกที่ตัวนี้นะครับ อันนี้เราไม่ได้ออกจาก Google ก็จะเข้ามาให้อัตโนมัติเนาะ อ่า แล้วเราเลือก Generate ให้เราคลิกที่ Generate Media นะครับ แล้วก็เลือก Gemini Speech Generation นะครับ มันมี Speaker หนึ่ง Speaker สอง ตัวนี้ให้เราลบไปก่อนเนาะ ลบของเดิมของเขาไปก่อน อ่า ที่เป็นค่า default ตรงนี้เราเลือก Single Speaker นี่ก็คือคนเดียว อันนี้คือ Multi Speaker Audio ก็คือ สอง คนให้เราคลิกตรงนี้นะครับ แล้วเรามากำหนดชื่อตั้งชื่อของเราให้ตรงกับในที่เราทำไว้นะครับ แล้วเราก็ไปเลือกเลือกเสียงนะครับ เลือกเสียงเราคลิก play ตรงนี้นะ
Got a project in mind?
อ่า สมมติเราเอาตรงนี้นะ
Got a project in
เอาปักโอเคนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวดูว่าเสียงมันจะออกมาอย่างไงนะ แล้วเราก็ไปเลือกเสียงผู้หญิงนะครับ
What do you want to explore?
เดี๋ยวดูเลือกผู้หญิง
What kind of project are you thinking of?
อ่าโอเค เดี๋ยวคือเวลาเสียงผู้ชายหรือเสียงผู้หญิงออกมานะอาจจะไม่ตรงกับตรงนี้เลยนะเพราะมันเป็นภาษาไทยนะถ้าเป็นภาษาอังกฤษมันตรงนะครับแต่ถ้าเป็นภาษาไทยจะไม่ไม่น่าจะตรงเดี๋ยวลองฟังดูกันแล้วกันนะครับพอเราได้เสร็จตรงนี้แล้วนะครับ เราก็ไป copy ตรงที่เราทำไว้เมื่อสักครู่นี้ใช่ไหม อ่าคัดลอกเมื่อกี้นะที่เป็นข้อความที่เราย่อๆตัดส่วนที่เราไม่ต้องการออกมานะ แล้วเราก็มาคลิกตรงนี้ นะครับ แล้วก็ Ctrl V ลงไป ปึ๊บ เขาจะแยกให้อัตโนมัติเลยนะครับ แยกอัตโนมัติเลยนะเห็นไหมนิดาพูดว่าอะไรสมโดยที่เราไม่ต้องมากรอบวางกรอบวางเนาะ อ่าก็ทีเดียวเลย วางทีเดียวเลยเออเห็นไหม เขาจะแบ่งให้เสร็จเลยนิดาสมชายนิดาสมชายคุยไงก็โอเคเราก็คลิกที่ run อ่าแล้วเราก็รอสักครู่อ่าเห็นไหม นะครับ อย่าลืมนะครับเราคลิกพอคลิกเข้ามาเรากำหนดให้เป็น multi multiple นะครับแล้วเราก็มาเลือกคนเนี้ยอย่าลืมลบของเก่าเขาออกก่อนนะครับ แล้วเราก็ copy วางไปเลยเขาก็จะแยกสมชายนิดาให้เสร็จเรียบร้อยเลยนะครับโดยที่เราไม่ต้องมาก๊อปวางก๊อปวางโอเคนะ เดี๋ยวเราก็รอสักครู่นะครับรอสักครู่ เดี๋ยวดูว่าผลลัพธ์ที่ออกมาจะเป็นไม่นานแล้วเวลาเจนก็ไม่นานนะครับ ปกติในการทำ Podcast ที่เรานิยมกัน ก็จะมีเรื่องของ Notebook แอล เอ็ม นะครับ แล้วมา Google AI Studio ซึ่งตอนแรกก็จะเป็นเฉพาะภาษาอังกฤษนะเพิ่งทำภาษาไทยได้ไม่กี่วันนี้เองนะครับ ผมก็เคยทำคลิปไว้เหมือนกันนะครับ แต่ เคยทำคลิปไว้แต่เป็นทำคลิปอะไร
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเสนอข่าวที่น่าสนใจ
นักข่าวตัวน้อยนะครับเนี่ยที่ที่เป็นเด็ก
เกี่ยวกับการใช้
กำลังพูดนะครับ
เอไอในการสร้างภาพ
อันนั้น คนเดียวอันนี้เราทำสองคน multi นะทำแบบ multi พอแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นตัวตัวสรุปมาให้นะครับเราสามารถ Copy ไปวางได้ถ้าเกิดว่าเราเราไม่ได้ทำไว้ใน Word ไว้นะ อ่าแล้วก็ Copy ไปวางได้เดี๋ยวเราเช็คดูได้นะครับ
สวัสดีครับทุกคน
อ่าเสร็จแล้วนะครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์วิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราหยุดหยุดใจเย็นหยุดหยุดก่อนหยุดก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าว่าจะตรง ผมทำเป็นสมมติสไลด์อันนี้นะ เดี๋ยวสไลด์อันนี้ใช่ไหม เดี๋ยวมีอันไหนอ่าอันนี้แหละนะครับเพราะเมื่อกี้เราลบไปแล้วนะ อ่าเดี๋ยวเราดู test ดูนะครับว่าว่าจะตรงมากน้อยขนาดไหนนะ อ่าผม play นะครับ เดี๋ยวเริ่มต้นใหม่
สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์วิเคราะห์ให้เป๊ะ ประมวลให้ปัง กับผมสมชายครับ
และดิฉันนิดาค่ะ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆ มารู้จักกับบทเรียนที่สำคัญมากในยุคดิจิทัลค่ะ นั่นคือหลักการพื้นฐานในการวิเคราะห์และประมวลผลข้อมูล
ใช่เลยครับ ข้อมูลในปัจจุบันนี้มีบทบาทสำคัญมากในการตัดสินใจทางธุรกิจ การตลาด แม้กระทั่งการแพทย์
นะครับ
จุดประสงค์ของบทเรียนนี้นะคะ เราจะได้เรียนรู้ตั้งแต่พื้นฐานว่าการวิเคราะห์ข้อมูลคืออะไร ไปจนถึงเครื่องมือและอาชีพที่เกี่ยวข้อง
นิดา เดี๋ยวนี้ใครไม่มีข้อมูลก็เหมือนขาดอาวุธใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะสมชายข้อมูลช่วยให้เรามองเห็นอนาคต
นะ
หรือแม้แต่เข้าใจพฤติกรรมลูกค้า ซึ่งเป็นข้อได้เปรียบมหาศาลในทุก
โอเคใช้ได้ไหมครับใช้ได้ไหม ก๊อปไปวางปุ๊บก็ทำได้เลยนะเสร็จแล้วเราก็ดาวน์โหลดนะครับ อ่าดาวน์โหลดเก็บไว้อ่าแล้วเราก็ลองไปเปิดดูอีกทีก็ได้นะครับ อ่า แล้วขั้นตอนไปเราก็ไปตัดต่อใน CapCut
สวัสดีครับทุกคน
มีคนพูดอะไรเงี้ยนะครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Podcast วิเคราะห์ให้เป๊ะ ประมวลให้ปัง กับผมสมชายครับ
และดิฉันนิดาค่ะ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆ มารู้จักกับบทเรียนที่สำคัญมากในยุคดิจิทัลค่ะ นั่น
โอเคอ่าได้ได้ได้นะ ลองไปทำกันดูนะครับง่ายๆเลยบทสนทนาสองคน นะแล้วก็เอาก๊อปวางแล้วก็ play ได้เลย run ได้เลยนะครับโอเคเป็นไงบ้างครับ เราสามารถไปประยุกต์ใช้กับการเรียนการสอนของเราสร้างสื่อการเรียนการสอนของเราเนาะหรือประยุกต์ใช้ในการโฆษณาประชาสัมพันธ์ส่วนต่างๆก็ได้นะครับโอเคนะครับถ้าถูกใจช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามครูวัยเก๋ากันด้วยนะครับสวัสดีครับ